ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็ช่วง สายๆเนาะก็เริ่มจะเห็นแดดแล้วนะครับหลังจากที่ สองวันที่ผ่านมานะครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วนะเริ่มที่จะเห็นแดดบ้างแล้วล่ะนะครับ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับก็ มาถึงคิว สูตร เด่นล่างนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็ ส่วนคลิป หวยรัฐบาลเนาะอีกคลิปหนึ่งนั้น ได้ ลงให้กับพี่น้องได้รับชม หลายวันแล้วเนาะ มาวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับอีก สองสาม วันหวยก็จะออกนะครับก็เลย มาทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่ ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ ไปเข้า สองตัวบน นะครับ ก็เข้าตรงๆเลยนะครับก็ถือว่า บางท่านก็ อา อาจจะลุ้นทั้งบนทั้งล่างนะก็ อาจจะโชคดีไปนะครับ ก็ งวดนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับลุงก็ใช้สูตรในลักษณะเดิมนะครับ การวางตัวเลขนะครับก็จะใช้สูตร เก้าประตูเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะ เน้นนะครับให้ กลุ่มผลลัพธ์นะครับ ถ้าจะถ้าจะ เข้าตัวเลข ที่ผลลัพธ์เป็นอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะหลุดไปไหนนะครับถ้า จับแบบเก้าประตูนะครับก็ลุ้นกันนะครับส่วน ลักษณะของ สูตรหรือตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับก็ ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับรางวัลที่หนึ่ง ก็คือ สามสองศูนย์ แปดหนึ่งสอง อ่า เลขท้ายสองตัวก็คือ อ่าสี่หกเนาะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง อ่าหก <coughs> นี่สักครู่นะครับ เขียนผิดแล้ว เนาะ นะครับ ขอแก้นิดหนึ่งนะ ก็คือหก เก้าเก้านะครับ อ่าแล้วก็ ครั้งที่สองก็คือ ศูนย์ สามเจ็ด นะครับ อ่าส่วนเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง อ่าก็คือ สามสี่สี่นะครับ ครั้งที่สองก็คือ ศูนย์ ห้าเจ็ด นะครับ ก็การ การหาผลลัพธ์เนาะ อ่าก็จะหาจาก อ่ากลุ่มตัวเลข ในสามส่วนนะครับก็คือ อ่ารางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวแล้วก็กลุ่มเลข สามตัว อ่าทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ คู่ที่หนึ่งนะ อ่าคู่ที่หนึ่งเนี่ยลุงตันให้ อ่าจับคู่ หลักหมื่นเนาะอ่าหลักหมื่นกับ หลักร้อยนะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ หกเนาะ ก็คือสอง สองบวกหกนะครับ อ่าครั้ง อีกตัวหนึ่งก็คืออ่า หลักหน่วยเนาะอ่าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับ อ่าหลักร้อย อ่าหลักร้อยเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งเนาะให้ตัวนี้นะครับ ก็คือ สอง บวกสามนะครับอ่าต่อไปก็ มาดูผลลัพธ์นะครับ อ่าหก สองบวกหกเป็นแปดเนาะ สองบวกหกเป็นแปดบวกลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเก้า ลบหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับสองบวกสาม สองบวกสามเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก ลบหนึ่งเป็น สี่ นะครับ อ่าก็ ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็ จะมาหาเลขเด่นกันนะครับ เด่นนะ งวดนี้นะลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่นหก เด่นเจ็ด เด่นแปดเนาะ แล้วก็ เด่นเก้านะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดสองตัว ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยก็จะมีอ่า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ครับนี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับ ที่ได้จากการวิเคราะห์สูตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มอง ผลลัพธ์แล้วก็มองตัวเลขที่ลุงวางนะครับถ้ามี ความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็ สามารถ จัดชุดเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่ง ในรอบนี้นะครับลุงตั่นก็จะ จับให้ ในรูปแบบ เก้าประตูนะครับก็จับ กลุ่มตัวเลข ผลลัพธ์นะครับไขว้กันไปไขว้กันมานะครับเก้าประตูเนาะ แบบที่เคยจับงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ สูตรที่ลุงให้ไปนะก็ไปเข้า สองตัวบนนะครับ ก็ถือว่า สูตรเด่นล่างนะครับไปเข้าบนนะครับหลายท่านก็โชคดีกันไปนะครับ ก็ที่ ลุงให้ไปเนาะก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
ดูสูตรกันแล้วเนาะหลายท่านก็อาจจะ
นะครับ
อาจจะพูดเนาะบางครั้งอาจจะตรงกับใจนะครับเพราะ ตัวเลขที่วางนะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้ในงวดนี้เนี่ย
ถามว่าเลขสวยไหมก็โอเคนะครับไม่ขี้เหร่นะครับแต่ก็ลุ้นให้เข้านะครับ ก็ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปแล้วเนาะงวดนี้ก็ลุ้นให้เข้าอีกเนาะ อ่าหลายท่านก็ อยากจะโชคดีเหมือนกันนะครับก็ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็ฝาก ชมนะครับไม่ว่าจะเป็น หวยฮานอยนะครับลาวพัฒนานะครับซึ่งตอนนี้ครับลุงตั่นก็ได้ทำการวิเคราะห์ หวยหลายๆสำนักเนาะหลายๆ หวยนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กับลุงตั่นด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ